좋아 너의 그 표정 모두 다 너의 친구 또 강아지 취미다 같은 것 같은 시간. So what you wanna do, so what you wanna do. 점점 높게 더 뻗치게. So what you wanna do. 나는 잘 몰라 아직 안 배웠어 난 처음이란 말야.
Come 나와라 와라 나와라 와라 넌 나와라 와라 뚝딱. Come 나와라 와라
어디야 아무 연락 없잖아. 어디야 도대체 몇 번째야 하루 종일 너를 기다리는데. I'm in the black dress. 널 위한 black dress. I love me, I like it. 내게 제일 어울린 lipstick. I love me. 아름다운 me. So do you like me? 나나나나 단번에 끝장내는 건 내게 의미가 없어. 진짜 잔인한 데빌 그건 겉으론 잘 모르는 법.
เคลียร์สวัสดีค่ะ พวกเราคือ ซี แอล ซี ค่ะ
단번에 끝장내는 건 내게 의미가 없어.
สวัสดีค่ะฉันชื่อยูจินค่ะฉันเป็นคนที่น่ารักที่สุดใน ซี แอล ซี ค่ะ
아주 재미있게 놀아보려 해 네가
สวัสดีค่ะ ชื่อสอนค่ะ
진짜 악랄한 데빌 그건 겉으론 잘 모르는 법.
สวัสดีค่ะฉันชื่อเยอึนค่ะ
널 단번에 끝장내는 건 내게 의미가
สวัสดีค่ะฉันชื่อเอลคีค่ะ
잔인한 데빌 그건 겉으론 잘 모르는 법.
สวัสดีค่ะฉันชื่อซึงยอนค่ะ
나의 본성을 네가 깨워버렸어.
สวัสดีค่ะฉันชื่ออึนบินค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
어디서 감히 꼬리쳐니 수작 다
สวัสดีค่ะฉันชื่อซึงฮีค่ะ
그래 네가 받았던 조명 다 뺏어갈 거야. 내가 그동안 내 대한 대가 그래 날 나쁘다 욕해도 괜찮아. 내 맘대로 할래.
올린 아이라인
어, 일단 태국에서 워낙 옛날부터 케이팝을 너무 좋아해 주신다고 알고 있었는데 또 이렇게 좋은 공연을 보여드릴 수 있는 기회가 있다고 해서 저희가 달려왔습니다.
I try To be so polite.
저번에 했던 그대로 외우고 있는데 네. เสียดายมากที่ไม่มีเวลาอยู่เมืองไทยนานฉันดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนขอบคุณที่ทุกคนรัก ซีแอลซี นะคะขอให้ทุกคนติดตาม ซีแอลซี ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เย้
แน่นอนค่ะ เอลคีพูดได้แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเอ่อเดี๋ยวเอลคีจะพูดให้ฟังนะคะยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่และเอลคีเอ่อก็มีอีกอันนึงค่ะเอ่อช้ำขาวความเช้าช้ำขาวความค่ำขอบคุณค่ะ
꽁팟퐁 커리요. 푸팟퐁 커리, 꽁팟퐁 커리.
언니 그거 이름이 뭐죠?
어제 먹은 거.
랍텄. <laughs> 전 요즘 비즈 팔찌 반지 만들기에 빠져 있는데 태국이 또 이런 거 많이 한다고 들어가지고 네, 재료가 다양해서 손 언니 부모님이 사주셨어요, 재료를.
เอ่อชอบไทยวิดีโอ vlog ค่ะ
그 이상으로 나쁜 애가 될 수 있어.
ก็ส่วนตัวพวกเราเองนะคะรู้สึกดีใจมากที่มีแฟนๆนะคะรักแล้วก็ชอบเพลง Devil เยอะขนาดนี้ เพราะว่าการที่จะได้เข้าไปอยู่ใน social chart ของ Billboard แปลว่าจะต้องมีแฟนคลับนะคะที่ฟังเพลงของพวกเราอยู่รอบโลกแน่นอน เพราะฉะนั้นสรเลยอยากจะขอบคุณมากๆเลยที่ไม่ใช่เฉพาะแค่เรามีแฟนคลับในเกาหลี แต่เรามีแฟนคลับในประเทศไทยที่อเมริกาที่หลาย ๆ ที่นะคะที่คอย support เราอยู่ก็มันเหมือนเป็นกำลังใจให้พวกเรามากกว่าให้ทำงานให้มากขึ้น แล้วก็ให้ comeback คราวหน้าจะได้มีจะได้มี feedback ที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยอึนชอบ black dress มากที่สุดเลยค่ะ อ๋อยูจินค่ะ
อ๋อยูจิน
<laughs> เพเพ่
เพเพ่
어디서 감히 꼬리쳐 네 수작 다 보여 어설픈 술수에 눈물
ก็ตอนนี้นะคะสำหรับ CLC นะคะเอ่อพวกเราคิดว่ามันเป็นเอ่อปีนี้เป็นปีที่ดีมากที่ CLC สามารถที่จะ comeback สามรอบ แต่ว่าถ้าเป็นอัลบั้มเนี่ยคงจะต้องรอถึงประมาณที่เราคิดกันไว้น่าจะเป็นต้นปีหน้าค่ะ เพราะว่าทีนี้เราต้องแบบอัดเพลงทิ้งไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้เรายุ่งกับ comeback คราวนี้มากเลยยังไม่ได้อัดเพลงทิ้งไว้อะค่ะ แต่ว่าปีหน้าแน่นอนค่ะว่าจะต้องมี full album ออกมาแน่นอนนี่คือสรสัญญาได้เลยว่า Treasure ทุกคนนะคะจะได้เห็น full album ของ CLC ปีหน้าแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นเพลงใหม่นะคะ
널 단번에 끝장내는 건 내겐 의미가 없어. 진짜 잔인한 devil 그건 겉으론 잘 모르는 법.
널 단번에 끝장내는 건 내게 의미가 없어
일단 저희는 지금처럼 되게 멤버들 관계는 되게 한결같을 것 같아요. 지금처럼 가족 같고 친구 같고 재밌게 지내는 관계일 것 같습니다.
네가 깨워버렸어. 진짜
ก็ CLC นะคะเพิ่ง comeback นะคะกับซิงเกิลล่าสุดครั้งที่ สาม แล้วปีนี้ comeback ครั้งที่ สาม แล้วนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Devil นะคะสนอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะ เพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ไปฟัง Devil กันด้วยนะคะ มีมิวสิกวิดีโอน่ารักน่ารักแล้วก็มี stage ที่ทั้งเซ็กซี่ทั้ง cute ทั้งชิคให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม support CLC ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักและติดตาม CLC ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
잘 모르는 법 아주 재미있게 놀아보려 해. 네가 바라던 대로
Bugaboo TV.
진짜 악랄한 데뷔 그건 겉으로.